เดินเร็วไหมวะ
เสร็จโจร
ได้มาแล้วค่ะ ของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้อะไรมา เพราะในร้านเขาไม่ให้ถ่าย
โอเค ใช
แต่น้องที่ดูแลเราวันนี้คือน่ารักมาก
่
ชื่อน้องโจนะคะ เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีหนึ่งตอน unboxing
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PrettyGiftza Channel นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เดี๋ยวกิฟจะมา Unboxing Hermes ชิ้นแรกที่กิฟได้มาจากช็อป Hermes นะคะ ก็อันนี้เป็นอันที่เล็งๆไว้มาสักพักแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เนื่องด้วยหลายๆเทศกาลรวมกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของที่แบบเออเราจะได้ซื้อกันบ่อยๆหรืออะไรอย่างนี้ ก็อันนี้ก็รวมทั้งแบบเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของกิฟด้วย ก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง แล้วก็ให้เป็นของขวัญที่เพิ่งปิดหนี้บ้านได้สำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็จริงๆก็คือเหมือนแบบ เหมือนก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็พยายามแบบเออถึงเวลาที่ให้รางวัลตัวเองบ้าง อย่าแบบไปตึงอะไรมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง make sure นะว่ามันไม่ได้กระทบกับเรื่องเอ่อเงินเก็บเงินออม หรือว่าเงินที่เรากันไว้ทำนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นเงินที่เราแบบว่าตั้งใจที่จะสเปนกับมันในตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็กรุบกรุบกริบกริบเพื่อแบบสร้างสีสันให้กับตัวเองเนาะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าเอ่อ unboxing วันนี้ข้างในถุงเนี้ยถุงส้มมีอะไรบ้าง จริงๆก็คือเพิ่งไปซื้อมาเลย แล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะ แล้วก็คิดว่างั้นเดี๋ยว unbox เลยแล้วกันก็จะเป็น true unboxing นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันก็กิฟก็จะมาแกะพร้อมทุกคนเลย เพราะว่าตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เปิดถุงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ก็เดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนอะโอเค เริ่มเลย ก็คือในกล่องส้มอันนี้นะคะ สิ่งที่ได้มาจากทางช็อปนะคะ ก็จะมีตัวทาดา ตัวกล่องที่ใส่กำไลนะคะ โดยน้อง เอส เอ เขาก็ wrap โบมาให้น่ารักมาก นี่นะ ดูใกล้ๆเพื่อนๆก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ เขาผูกโบมาสวยมากค่ะ แล้วก็โบเขาอะก็จะมีความแบบนูนนูนด้วยอะคำว่า Hermes Paris เนี่ยค่ะ แล้วก็มีตัว เอ่อใบเสร็จค่ะ ใบเสร็จเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นกระดาษที่เขาแบบว่านูนๆเป็นโลโก้ตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นะแล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะมีใบเสร็จข้างใน โดยที่ อันนี้ก็จะเป็น ของใบเสร็จของ Hermes นะคะ ก็จะมีใบเสร็จมาชัดเจน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วเดี๋ยวเราแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะโอเคค่ะข่าวดีก็คือตัว กำไลที่กิฟซื้อมาเนี่ยนะคะมันเพิ่งจะปรับราคาลงค่ะเอ่อน้อง เอส เอ ที่ร้านนะคะเขาแจ้งว่าราคาเพิ่งปรับลงลงปรับลงเมื่อตอนต้นปีนี้เองค่ะถ้าใครกำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่ยังไงก็ลองเข้าไปดูในช็อปได้นะคะ ว่าอ่ะมีสีมีสเปคที่เราต้องการหรือเปล่านะ อืมแต่เดี๋ยวกิฟจะเล่าให้ฟังนะว่า กิฟเจอ เอส เอ แล้วเป็นยังไงเพราะว่าถามว่าตอนแรกก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะก็เคยได้ยินมาคือเราก็ชอบดู YouTube ของยูทูบเบอร์ท่านอื่นเหมือนกันบางท่านก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีบางท่านก็มีประสบการณ์ที่ดี ซึ่งเราก็แอบแบบ แล้วตัวเราจะเจอประสบการณ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วโชคดี <laughs> ได้เจอ เอส เอ ที่ดีและน่ารักมากเดี๋ยวมาค่ะเรามาเริ่มแกะแกะกล่องเลยนะ จะแกะแล้วนะ แกะไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน ดึงแหละ เหมือนเราแกะไปด้วยกันนะ อ่า โอเคค่ะ แกะแล้วครับ เรียบร้อย มาแล้ว โอเคนะคะก็จะเป็นนี้ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงผ้ากำมะหยี่นะคะสีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็ จะมี แบรนด์ Hermes อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี ตัวน่าจะเป็น care card ค่ะ หมดแล้วมีแค่นี้นะคะ ในกล่องก็คือมีแค่นี้หมดแล้ว ก็ care card ก็ไม่น่ามีก็แบบเออวิธีการเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันแล้วกันเนอะว่าเพื่อนๆตอนนี้นะอยากดูของข้างในว่าเก็บได้อะไรมา อ่ะโอเคทุกคนก็คืออันนี้ ชาดา เปิดออกมา ก็คือ ออกมาแล้ว เป็นกำไลนะคะ ClicH สีขาวอะไหล่ Yellow Gold นะคะ ไซส์ พี เอ็ม ค่ะ เป็นไซส์เล็กสุดของทาง Hermes นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นตัวกำไลเนี่ย ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีสองไซส์ ก็คือไซส์เล็กคือไซส์ พี เอ็ม แล้วก็ไซส์ใหญ่อะคือไซส์ จี เอ็ม นะคะ แล้วก็ตัวสีตรงสีขาวเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายๆสีเลย แต่ว่าสีที่เขาฮิตๆหรือแบบคนที่คืออาจจะเป็น best seller ที่ทางทางร้านแจ้งมาก็จะเป็นสีขาวสีดำ แล้วก็มีอีกอันนึงออกแบบโทนเทาๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเขามีแบบหลายสีมากนะคะ สีชมพู สีเหลือง สีแบบสารพัดสีเลยจริงๆเพื่อนสามเพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้หลายๆช่องเลยเนาะ แล้วก็เท่าที่รู้นะคะ ตัวอะไหล่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงขอบของของเขาอะจะมีอยู่สามสีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Yellow Gold คืออันนี้ของของที่กิฟได้มานะคะ กับสี Rose Gold แล้วก็สีเงินค่ะ ก็ตอนที่ไปที่ร้านเนี่ย คืออยากได้สีขาวแหละ อยากได้สีขาว แล้วก็ อันเนี้ยเป็นชิ้นสุดท้ายด้วยค่ะที่ช็อป แล้วก็น้องเขาก็น่ารัก เขาก็คือก็ลองเลือกดูระหว่างตัวอะไหล่สี Yellow Gold กับสี Rose Gold อะค่ะ แล้วก็ลองลองในข้อมือดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเอออันไหนที่มันจะเข้ากับสีสีผิวของเราด้วย เพราะว่าแต่ละคนน่ะ พอลองบนข้อมือตัวเองแล้วอะค่ะ มันก็จะมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกำไลแบบเดียวกัน แต่ว่าด้วยด้วยข้อมือของแต่ละคนน่ะ ความขึ้นของของน้องกำไลอะค่ะ มันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็น้อง เอส เอ เขาก็น่ารักมาก เขาก็เลยแบบช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ เออลืมบอกนะคะ น้อง เอส เอ ที่ที่กิฟเจอเนี่ย ชื่อน้องโจนะคะ ก็เออเป็นน้องผู้ชาย แล้วก็พูดจาดีน่ารักแบบทำให้เรามีรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์เข้าช็อป Hermes ครั้งแรกแล้วกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีไปเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วย ตอนแรกเราก็แบบ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย เพราะว่าก็แอบเกรงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเจอ เอส เอ็ม ไม่ดีเราได้ประสบการณ์ไม่ดีเหมือนที่เคยได้ยินมาเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันอะไรเงี้ย อ่ะ ต่อวิธีการเปิดนะคะ ก็คือเราจะต้องบีบน้องเขานิดนึง เพราะว่าถ้าจะให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ มันจะมีรูอยู่นิดนึงเห็นไหมคะทุกคน คราวนี้พอเวลาเราบีบเนี่ยไอ้รูเนี่ยมันก็จะมันก็จะเข้าหากัน แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะ เออโอเค เราก็จะดันอันนี้ลงมา เห็นไหม นิดเดียวประมาณแค่สี่สิบห้าองศา มันก็จะเปิดออกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย พอใส่เข้าไปปุ๊บ ปิดก็คือเหมือนกันค่ะ บีบเข้านิดนึง แล้วก็ดันอันนี้ กลับไปที่เดิม เสร็จแล้ว ก็เรียบร้อย จริงๆตอนแรกอะที่เห็นนะคะ ก็คือแบบ เฮ้ย ทำไมรู้สึกมันเล็กจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะใส่ข้อมือเราได้ไหม แต่พอมันใส่เออ มันได้ว่ะ แล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบประมาณนี้ทุกคน มันก็จะแบบว่า นิดนึง มันไม่ได้ถึงขั้นแบบเออพอดีมั้ยมันยังพอมีที่ให้แบบเออขึ้นขึ้นลงลงเวลาเราแบบแกว่งแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันก็จะลงมาได้ประมาณเท่านี้ค่ะ เออ แล้วก็กำไลตัวกำไลเขามันก็ไม่ได้เป็นกำไลกลมๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนเป็นวงรี ดังนั้นคือมันก็จะมันก็จะยากหน่อยถ้ามันจะหมุนแบบ อย่างเงี้ย คือเอาจริงๆถ้าเกิดเราบังคับให้มันหมุนมันก็หมุนได้แหละ แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปอะค่ะ น้องเขาก็จะแบบไม่ได้หมุน อ้าวหมุนกลับมาได้ไหมอ่าได้ เนี่ยค่ะ โดยทั่วไปคือเหมือนกับเขาก็จะพยายามทำให้มันไอตัว H เนี่ยมันอยู่ด้านนอกอะไรเงี้ย ดังนั้นคือเราก็จะต้องระวังเรื่องการ ขูดขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเนาะ แขนเราก็จะแกว่งไปแกว่งมา ดังนั้นคือมันก็จะมีความเป็นไปได้ที่แบบเขาจะไปชนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าอีกเรื่องนึงที่น้องเขาแนะนำมานะคะ ก็คือ อีตัวตอนเนี้ยยังมีน้องสติกเกอร์ที่ปิดอยู่ตรงโลโก้อยู่ตรงนี้นะคะสองมีสองจุดนะ มีจุดนี้อันนึง เราก็มีตรงจุดนี้อันนึง มันเป็นสติกเกอร์เหมือนแบบใสๆขุ่นๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้ recommend ให้แกะออกเลยนะคะ เขาก็บอกว่า ให้เราอะติดมันไว้ก่อนก็ได้ครับอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่า วันใดวันหนึ่งถ้าน้องถ้าตัวสติกเกอร์มันจะหลุดอะก็ค่อยปล่อยให้มันหลุดไปตามธรรมชาติ พี่ไม่ต้องรีบแกะอะไรเงี้ย หรือถ้าแบบเออมันเพเยอมานิดนึงแล้วมันดูแบบ ไม่ค่อยโอแล้ว พี่ก็ค่อยดึงออกก็ได้อะไรเงี้ย มันก็จะรักษาความแบบ ให้มันกระทบหรือให้มันโดน รอยขูดขีด ให้มันอยู่กับเราให้นานที่สุดอะประมาณนั้นนะคะ อืม ซึ่งอันนี้ก็คือ ชอบมากเลยนะคะ คือยิ่งตอนที่ลองที่ช็อปเนี่ยคือชอบมาก แต่ว่าช็อป Hermes เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายรูป หรือถ่ายวิดีโอ หรือทำการบันทึกภาพใดๆเลยอะทุกคน ดังนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บรูปเอามาฝาก ตอนแรกคือแบบ เออกะจะถ่ายแล้วเก็บภาพบรรยากาศเบาๆมาให้ทุกคนดู อันนี้กำลังจะแกะออกนะ สรุปว่าก็คืออดค่ะ ไม่ได้ เราก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร ขออนุญาตไปดูพวกรองเท้าอะไรเงี้ย ก็มาบอกราคารองเท้าคร่าวๆแล้วกัน รองเท้าที่เป็นเอ่อ รองเท้าแตะแบนๆเลยอะตอนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน จำไม่ได้ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย มั้งคะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าที่มีส้นน่ะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นิดๆ ซึ่งเขาบอกเออตัวส้นเนี่ยมันก็จะแพงกว่าไอ้ตัวรองเท้าแตะเนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน บาท แต่ว่า มันเป็นราคาที่มันมีการปรับลงมาแล้วนะ มันเหมือนกับตัวกำไลเลยค่ะ ก็คือมีการปรับราคาลงเมื่อตอนต้นปี ดังนั้นคือถ้าเกิดใครเล็งๆไว้อะก็แนะนำว่าลองเข้าไปที่ช็อปแล้วไปดูนะ ว่าถ้าเกิดว่า มันมีรุ่นที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สอยมาเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ราคาปรับลงแล้วเนาะเขาก็บอกว่า เออเขาก็ไม่รู้นะคะว่า ราคาเนี่ยมันจะปรับกลับขึ้นมาอีกทีเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เลยแบบเออถ้าเพื่อนๆกำลังเล็งหา กำไลรองเท้า ประมาณนี้อยู่ก็ลองเดินเข้าไปในช็อปได้นะคะ แล้วก็อ่าลืมบอกไปไม่แน่ใจบอกหรือยังตัวกำไลอันนี้นะคะ ที่กิฟได้มาเนี่ย เอ่อกิฟได้มาในราคา สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะคะ อ่ะให้ดู ตึ๊ดตึ๊ด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ก็ ก็โอเค ก็ ก็เราก็จริงๆเราก็ศึกษามาประมาณนึงแล้วแหละว่ามันจะราคาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่เราคิดว่าสิ่งที่ทำไมถึงเลือก เอ่อ อันนี้เป็นชิ้นแรกของ Hermes นะคะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ย ยังไม่ ยังไม่ได้มีกำไลแบบเป็นชิ้นเป็นอันของแบรนด์อะไรเลยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ที่เลือกของ Hermes เนี่ย เพราะว่าโดยเฉพาะที่เป็นรุ่นนี้ด้วยนะคะ คือมันเป็นคลาสสิกอะค่ะ คือไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปกี่ปีอะรุ่นนี้มันก็ไม่ไม่เอาอะค่ะ คือมันก็ยังอยู่จนทุกวันนี้คนที่เขาซื้อไปแบบ ห้าปีหกปีที่แล้วอะไรเงี้ย คือก็ยังใส่กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ได้แบบตกรุ่นหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ มันก็ดูมีมูลค่าที่จะใส่เล่นก็ได้ จะใส่เป็นทางการก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือคิดว่าเราน่าจะหาโอกาสในการใช้มันได้บ่อย แล้วมันก็น่าจะคุ้มค่ากับ กับการที่มันจะเป็นของที่เรารู้สึกว่า เออ มองแล้วเราชอบมีความสุขประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเท่าที่ได้ยินมานะ มันก็อาจจะไม่เหมาะกับการที่จะซื้อไว้สำหรับลงทุนนะคะทุกคน เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้ hold value ได้เหมือนตัวกระเป๋าของของแบรนด์นี้อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยคือเรารู้สึก คืออย่างกิฟเนี้ยซื้อมาเพื่อที่จะใช้ แล้วก็ คือถ้าเราได้ใช้ก็คือถือว่าเราแบบ เออ ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชื่อมันก็ดีเนาะ กำไลก็แบบเหมือนเป็นกำไรชีวิต เกี่ยวไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวกิฟจะทำ close up ใกล้ๆให้ดูอีกทีนะ ตามนี้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชอบคลิปนี้นะ ถ้าใครกำลังแบบเล็งหาข้อมูลอันนี้อยู่หรือมีอะไรสงสัยแล้วกิฟยังไม่ได้พูดเข้าไปในคลิปอันนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์เขียนมาถามได้นะคะ ถ้าอะไรที่กิฟ เอ่อพอจะตอบได้ก็จะตอบให้หรือถ้าถ้าไม่รู้อาจจะไปหาคำตอบมาให้ แต่ถ้าไม่รู้จริงๆอาจจะแบบเออนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าอันไหนตอบได้กิฟก็จะพยายามตอบให้นะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube กิฟด้วยนะ กิฟก็เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานมาก แต่ก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ก็ฝากขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ Close up ใกล้ๆ ให้ดูน้องกำไลชัดๆ อีกทีหนึ่งค่ะทุกคน สวยมากเลย นี่นะ จริงๆ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีโลโก้ Hermes ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรหัสสินค้าด้วยนะคะทุกคน อันนี้ Made in France นะ นี่ค่ะ สีขาว ที่เห็นตรงนี้นะ ก็คือเป็นตัวสติกเกอร์ที่เขาติดไว้นะคะ กันรอยนะ กิฟยังไม่ได้แกะออกค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงด้านหลังนี้นะคะทุกคน นี่นะ ค่ะ แล้วก็นี่คือกล่องถุงผ้ากำมะหยี่ที่กิฟบอกเมื่อกี้นะ ก็คืออ่ะให้เห็นชัดๆ เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดเนอะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เขียนว่า Hermes Paris ค่ะ นี่เลย ก็ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน มีอะไรสอบถามมานะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย